สายข่าวสนามรบ ความโกรธเกรี้ยวบนถนนพนมเปญเมื่อจีนขายเรือดำน้ำให้ไทย สวัสดีครับท่านผู้อ่านทุกท่าน วันนี้ผมจะพาท่านลงสนามจริงๆ ให้เห็นถึงความร้อนแรงของกระแสชาตินิยมในกัมพูชา หลังจากจีนตัดสินใจเดินหน้า ขายเรือดำน้ำ เอส อี สิบหก ที ให้แก่กองทัพเรือไทย เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นแค่ข่าวการค้าอาวุธธรรมดา กลายเป็นชนวนสร้างความเดือดดาลในสังคมกัมพูชาอย่างรุนแรง ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา กองทัพเรือไทยได้แก้ไขสัญญาเรือดำน้ำเดิม เพื่อเปลี่ยนเครื่องยนต์จากเยอรมันเป็น ซี เอส ดี หกสองศูนย์ พร้อมประกันเครื่องยนต์ แปด ปีเต็ม ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญให้โครงการเรือดำน้ำสามารถเดินหน้าต่อไปได้ แต่ความเคลื่อนไหวนี้กลับกลายเป็นชนวนความไม่พอใจในกัมพูชาอย่างทันทีทันใด ชาวเน็ตกัมพูชาหลายหมื่นคน ทวีตติดแฮชแท็ก Boycott China พร้อมแชร์ข้อความประณามจีนที่ทรยศพันธมิตรด้วยการขายอาวุธให้ประเทศคู่แข่ง โดยมีอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน โพสต์ในลักษณะบ่นเตือนว่า จีนควรให้ความเคารพต่อพันธมิตร ไม่ใช่เอาอาวุธไปให้ศัตรู ถนนในกรุงพนมเปญร้อนระอุ คล้ายกับเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อประเด็นปราสาทพระวิหารทำให้บรรยากาศชาตินิยมเดือดพล่าน มีนักศึกษาและประชาชนออกมาแสดงพลัง แม้แต่ในโลกออนไลน์ก็เกิดพายุอารมณ์ แชร์โพสต์และกด report นับแสนครั้งภายในวันเดียว แต่ถ้าเราลองมาวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจจะเห็นว่า เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่ชาวเน็ตคิด การค้าระหว่างจีนกับกัมพูชามีมูลค่ากว่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี นี่ไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่เป็นโครงสร้างเศรษฐกิจที่ผูกพันทั้งสองฝ่ายอย่างเหนียวแน่น การบอยคอตหรือเรียกร้องให้ตัดสัมพันธ์ทางการค้า จึงมีแนวโน้มเป็นเพียงกระแสภายในประเทศ เพื่อสร้างความชอบธรรมทางการเมือง และเรียกคะแนนนิยมจากประชาชนเท่านั้น ในขณะที่ฝ่ายไทยเดินหน้าเต็มกำลัง จ่ายเงินสด รับเรือดำน้ำพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ การดำเนินงานเป็นไปตามแผนกองทัพ ไม่สะทกสะท้านกับกระแสโกรธแกร่นจากพนมเปญ แถมประเด็นนี้ยังถูกนักวิเคราะห์ระบุว่า ชาวเน็ตและนักศึกษาเพียง สองหมื่น คน ไม่สามารถหยุดข้อตกลงทางการค้าขนาด สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทระหว่างไทยจีนได้ ที่น่าสนใจคือ กระแสชาตินิยมในกัมพูชาอาจสะท้อนความรู้สึกของประชาชนอย่างแรง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางของข้อตกลงทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจได้ การค้าระหว่างจีนกับไทยดำเนินตามปกติ เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที จะเข้าประจำการในอ่าวไทยตามแผน ขณะที่จีนยังคงลงทุนในกัมพูชากว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี พูดง่ายๆคือ กระแสชาตินิยมร้อนแรงบนถนนพนมเปญแม้จะสร้างความเดือดดาล แต่ก็คล้ายกับพายุฝนร้อนแรงชั่วคราว สวยงาม แต่ไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางการค้าระหว่างมหาอำนาจและพันธมิตรได้ ไทยออกมารับมือแบบเย็นชาสุดๆ นายอนุทินชี้ชัดว่า การซื้อเรือดำน้ำเพื่อความมั่นคง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกัมพูชา การเดินหน้าโครงการจึงไม่สะดุด ไม่ว่าจะมีความโกรธเกรี้ยวของชาวกัมพูชาหนักหน่วงขนาดไหน สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นในพนมเปญสะท้อนความเชื่อของประชาชนว่า รักชาติสามารถท้าทายมหาอำนาจ แต่ในความเป็นจริงทางยุทธศาสตร์เศรษฐกิจและทางทหาร การค้าขายและข้อตกลงระหว่างประเทศ ไม่ได้ถูกเขย่าด้วยอารมณ์เพียงอย่างเดียว นี่คือบทเรียนเชิงยุทธศาสตร์ที่เห็นชัดคือ ชาตินิยมอาจทำให้ถนนร้อนระอุ แต่กองทัพและเศรษฐกิจที่มีแผนรองรับยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
สายข่าวสนามรบ Real Time Alert พายุชาตินิยมบนถนนพนมเปญหลังจีนขายเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ให้ไทย เก้านาฬิกาตอนถนนพนมเปญประชาชนเริ่มรวมตัวรอบสถานทูตจีน กระแสความโกรธแค้นพุ่งสูง ชาวเน็ตโพสต์และแชร์ข้อความกว่า ห้าหมื่น ครั้ง ภายในไม่กี่ชั่วโมง ขณะที่อดีตนายกฮุนเซนโพสต์เตือนจีนถึงความสำคัญของพันธมิตร เก้านาฬิกาสามสิบนาทีการเคลื่อนไหวของเรือไทยในอ่าวไทย เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ลำแรกออกจากฐานทัพไทย พร้อมเรือตรวจการสนับสนุน สอง ลำ เครื่องบินลาดตระเวน เอ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง บินวงรอบอ่าวไทยเพื่อเก็บข้อมูลการสื่อสารและตรวจสอบเส้นทางน้ำ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีจุดยุทธวิธีสำคัญในกรุงพนมเปญ สถานทูตจีนจุดรวมการประท้วงหลัก สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเผยแพร่ข่าวกระแสชาติ ยานธุรกิจหลักจุดติดตามการชุมนุมและจราจร ประชาชนถือป้ายบอยคอตจีน และตะโกนประณาม ขณะที่กองกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนติดตั้งแนวรั้วลวดหนาม และกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อเก็บภาพแบบเรียลไทม์ สิบเอ็ดนาฬิกาเครื่องบินลาดตระเวนจีนเคลื่อนตัว เครื่องบิน วาย แปด ลาดตระเวนเหนืออ่าวไทยและชายฝั่งกัมพูชา เฝ้าติดตามเส้นทางเรือไทย การเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์แสดงให้เห็นถึงความระมัดระวังสูงสุด และการตอบสนองทันที สิบสองนาฬิกาการตอบสนองของประชาชน ฝูงชนขยายตัวไปยังสถานที่ราชการและตลาดกลางเมือง พวกเขาติดตามข่าวสดจากโทรทัศน์และโซเชียล มีการรายงานว่าโพสต์และคอมเมนต์ในโลกออนไลน์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เปรียบเสมือนพายุรุนแรง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ นักวิเคราะห์ระบุว่าแม้ชาตินิยมร้อนแรง แต่การค้าและข้อตกลงทางยุทธศาสตร์ไทยจีนไม่ได้สะดุด เรือ เอส ยี่สิบหก ที จะเข้าประจำการตามแผน พร้อมสนับสนุนเครื่องยนต์ใหม่ ซี เอส ดี หกสองศูนย์ และประกันเครื่องยนต์ แปด ปี สิบห้านาฬิกาการเคลื่อนไหวล่าสุด เรือไทยเข้าประจำการในพื้นที่ที่กำหนด เครื่องบินลาดตระเวนจีนเริ่มย้ายวงจรไปยังพื้นที่อื่นเพื่อป้องกันการสื่อสารรั่วไหล กลุ่มผู้ชุมนุมในพนมเปญยังคงตะโกนและโบกป้ายทรยศจีน แต่ไม่มีผลต่อแผนงานไทยจีน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสรุปสถานการณ์เรียลไทม์กระแสชาติร้อนแรงบนถนนพนมเปญสร้างความตึงเครียดในโซเชียลและท้องถนน การค้าระหว่างจีนไทยและจีนกัมพูชายังดำเนินไปตามปกติ จุดยุทธวิธีสำคัญในพนมเปญและอ่าวไทยถูกติดตามอย่างเข้มงวด ฝูงชนยังคงแสดงพลัง แต่ไม่มีอำนาจหยุดหรือยกเลิกการส่งมอบเรือ บทสรุปนี่คือภาพความจริงของสนามรบชาตินิยมและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ชาวกัมพูชาโกรธเกรี้ยว ฝูงชนและนักศึกษาแสดงพลังเต็มที่ แต่ในโลกยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจจริง ข้อตกลงทางทหารไทยจีนยังเดินหน้าเต็มกำลัง สัญญาณเตือนนี้สะท้อนให้เห็นว่าอารมณ์ประชาชนอาจสร้างพายุบนถนน แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแผนยุทธศาสตร์มหาอำนาจได้ เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าวสะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ